สวัสดีจ้า โอ้ย วันนี้กระเซาะกระเซิงเด้อ วันนี้บ่งามดอกจ้า วันนี้รีบจ้ะ วันนี้เป็นวันหยุด โอ้ย ผัวก็อยู่บ้าน น่ารำคาญ ผัวอยู่บ้านทำอะไรก็ไม่ถนัดเด้อพี่น้องเอ้ย กินเด้อ มาส้มบักหุ่งจ้ะ ส้มบะ ตำปูปลาร้า ตำปูปลาร้า ขนมจีนอยู่พี้ แล้วก็มีหมูกรอบจ้ะ หมูกรอบ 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 ส้มบักหุ่ง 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 ขนมจีนจ้ะ ขนมจีนอยู่พี้จ้ะ มาเด้อ มากินแซ่บๆ นำกันจ้า มาเด้อพี่น้องมา กินโลด กินโลด ជួនកាលម៉ែបងប្អូនគ្រប់ៗគ្នាមកហូបបុកល្ហុង ขนมเส้นข้าวปุ้น <coughs> เดี๋ยวจะหาว่าบ่เรียกเด้อ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เรียกเด้อ <laughs> เรียกแล้วเด้อ มากินจ้ะพี่น้อง โอ้ย หิว วันนี้บ่งามดอกเด้อ วันนี้บ่งามดอกจ้ะ กำยำแลงอะ กำยำแลงเลยอะ แซ่บ โอ้ย เผ็ด ใส่พริก 20 เม็ดพี่น้องเอ้ย หมูกรอบให้ผัวไปซื้อมา อยากกินหมูกรอบวันเนี้ย อยากกินหมูกรอบกับส้มตำ <coughs> Hello everybody. Come to join with me today. I have spicy papaya salad and the barbecue pork and the rice noodles here. 啊，好辣啊！今日食咩啊？咪想知咧？食木瓜沙律啊，燒肉啦，有米線啦。今日又係食刺激嘢啊，酸辣嘢㗎啊，食酸辣嘢啊！
เผ็ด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  เผ็ดพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ลวกขนมจีนไว้โลนึงอะ โลนึงก็จะกินหมดแล้ววันนี้นะ มาขนมจีนเอาไว้กินสองรอบจ้ะขนมจีน ส้มตำขนมจีนเอาไว้กินสองรอบ โอ้ยเผ็ด โอ้แหม่ หมูกรอบก็กินไม่หมดหมูกรอบจะเอาไปผัดกับไอ้นี่คะน้า จะไปผัดคะน้าหมูกรอบเย็นนี้ 燒肉啊食唔晒要嚟炒芥蘭啊，今晚要嚟炒芥蘭啊。屋企有芥蘭。แซ่บ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเด้อหน้าสดด้วยจ้ะ วันนี้ไม่ว่างจ้ะ มาก็มาแบบรีบๆร้อนๆ ผัวอยู่บ้าน ทำอะไรก็ไม่สะดวกอยากเกะกะไปหมด อยู่ด้วยกันนะ30 ปีแล้ว แต่ว่าถ้าอยู่ด้วยกันนะตลอดทั้งวันเนี่ยไม่ถูกกันหรอกนะ ไม่ถูกกัน จะอยู่ทั้งวันเนี่ยไม่ถูกกันเราผัวเมียน่ะ เป็นตั้งแต่สมัย คบกันใหม่ๆแล้วไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่นะ มันจะหงุดหงิดมันจะอะไรก็ไม่รู้มันจะ เกะกะมันจะเกะกะมันจะ เห็นแล้วก็หงุดหงิดอ่ะ อยู่ด้วยกันได้ แต่ว่า เราอยู่ด้วยกัน เราแบบว่าอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้ แต่ว่าเราอยู่ด้วยกันทั้งวันเนี่ย อยู่ไม่ได้จ้ะ เพราะมันจะทะเลาะกัน ต้องไปไหนสักคนหนึ่ง คนหนึ่งต้องไปเดินเนี่ย อย่างเนี้ย จะไปเดินเขาแล้วเนี่ย ให้ไป แล้วอยู่บ้านทั้งวันก็อยู่บ้านทั้งวันเนี่ยเขาก็ไม่ถูกกัน 我老公咧，成日喺屋企啊，一齊咧唔得噶，唔啱 key 啊，大家一定要一個咧去行下山啊，咁樣啊先得嘅，唔啱 key 啊。一齊有30年啦，唔啱 key 㗎。唔可以成日都對住嘅，啊， <laughs> 成日對住唔得啊。 <laughs> โอ้ย แซ่บ ไอ้ซื้อหมูกรอบมาครึ่งโล กินไม่หมดหรอก แต่ว่าวันนี้เย็นนี้ก็จะเผื่อไว้ผัดคะน้า ผัดคะน้าเย็นนี้ แล้วอันนี้ส้มตำก็จะกินครึ่งนึง แล้วก็จะเหลือไว้ประมาณสักตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆ จะกินอีกรอบหนึ่งจ้า โอ้ย กินหมดไปสามจับแล้ว แล้วกินอีกก็ครึ่งโลพอดี กินขนมจีนหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย กินหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย กินหมดไปครึ่งโลแล้ว โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย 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 เผ็ด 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 มีแต่พริก เส้นมะละกอไม่ค่อยจะมีหรอก ตำออกเปรี้ยวๆ หวานๆ จ้ะ กินหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เนี่ย จานพูนๆ หมดไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวจะกินอีกสักสองจับ <coughs> โอ้ย เผ็ด โอ้ย 好辣，好辣，辣死人咩？ Very, very spicy. วันนี้ขออนุญาตไม่สวยสักวันหนึ่งเด้อ <laughs> แม่แต่งหน้าหน้าสดจ้ะ 今日唔得閒化妝啊。唔係幾唔方便化妝啊，今日。โอ้ย เหงื่อแตก เหงื่อแตก ผัวอยู่บ้านไม่ว่างแต่งหน้าจ้ะ เกะกะ โอ้ยเผ็ด 燒肉食唔晒，留返嚟炒芥蘭嘅嚇。嗯，好啦，เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย มากินนี่กับปูก่อน กินแล้วก็นอนไอดีจัง ปูอ่ะ ปูเค็มอ่ะ กินของเค็มๆอ่ะ กินของเค็มๆอ่ะ กินแล้วก็นอนไอ โอ้ ไม่กินแล้ว ปูเค็มอ่ะ กินแล้วก็นอนไอ อากาศยิ่งหนาวๆอยู่ด้วย ไม่อยากจะเจ็บป่วยเด้อ ไอมาเจ็บคอ เจ็บคอมีน้ำมูก ทีนี้ก็เป็นไข้แล้วนะทีเนี้ย กินของบางทีต้องดูนะ กินของอ่ะ กินเผ็ดอ่ะกินได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก กินเผ็ดอ่ะ กินเปรี้ยวกินเผ็ดไม่เป็นไรหรอก กินให้เหงื่อมันออก อ่ะ กินหมูกรอบไปชิ้นหนึ่ง เก็บไว้ เก็บไว้ผัด 食到一嚿啦，留返嚟今晚炒芥蘭。嗯，好味啊，อร่อย แซ่บ เค็มๆมันๆหมูกรอบ ที่จริงว่าจะกินหมด แต่ว่านึกได้ นึกได้มีคะน้าอยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวจะไปผัดคะน้าหมูกรอบเย็นนี้ มีกับข้าวแล้ว เดี๋ยวไปซื้อปลาตัวหนึ่งเอามานึ่ง ซื้อปลาตัวหนึ่งก็โอเค กินแค่นี้ก่อนจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า